คุณผู้ชมคะเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวของทุกปีนะคะดินแดนต่างๆในแถบ Asia ตอนกลางเรื่อยไปถึงไซบีเรียจะมีสภาพอากาศที่หนาวจัดมากค่ะส่งผลให้นกหลายชนิดต้องอพยพลงมาในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศที่อบอุ่นกว่านะคะซึ่งสถานตากอากาศบางปูในจังหวัดสมุทรปราการของประเทศไทยนั้นก็นับว่าเป็นจุดหมายหลักสำหรับการอพยพของนกค่ะเราไปติดตามจากรายงานกันค่ะ ฝูงนกนางนวลตัวอ้วนสีขาวที่บินโฉบไปมาขนานกับท้องทะเลอยู่นี้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของบางปูที่บ่งบอกว่าพื้นที่ริมทะเลปลายสุดของแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคและไม่ใช่เพราะสภาพอากาศที่อบอุ่นกว่าเท่านั้นนะคะที่ทำให้นกนางนวลอพยพหนีหนาวมาแต่ที่นี่ยังเป็นแหล่งอาหารชั้นดีและใกล้ๆฝั่งยังเป็นพื้นที่อนุรักษ์ปลอดเรือประมงที่มารบกวนแหล่งอาหารของนกนางนวลเหล่านี้ ค่ะคุณผู้ชมคะการพบเห็นนกเพียงแค่ชนิดเดียวนะคะแม้แค่เพียงตัวหนึ่งค่ะก็สามารถบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในแถบๆนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะอย่างที่สถานตากอากาศบางปูแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมในปีนี้นะคะมีนกนางนวลอพยพมาจากจีนกับไซบีเรียเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่น ตัวแล้วนะคะและถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่นี่นะคะก็ต้องอย่าลืมมาลองให้อาหารนกกันดูค่ะรวมถึงต้องมาลองทายสายพันธุ์ของนกนางนวลด้วยนะคะว่าปีนี้บินมาอพยพมากี่สายพันธุ์แล้วค่ะ นกนางนวลที่อพยพมาที่ประเทศไทยมีทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกันค่ะ ส่วนมากเป็นพันธุ์ธรรมดา แต่ที่หายากจริงๆ ต้องยกให้นกนางนวลหางดำ และนกนางนวลหลังดำพันธุ์รัสเซีย ที่แต่ละปีจะมาเยี่ยมเยียนบางปูไม่กี่ตัวเท่านั้น สำหรับปีนี้นับว่ามีนกอพยพมาน้อยกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะ แต่เจ้าหน้าที่ก็กล่าวว่ายังมีความหวังอยู่บ้าง ที่เราจะได้เห็นนกนางนวลอพยพมามากขึ้น
ก็จริงๆก็ประเด็นหลักในเรื่องของแหล่งอาหารเป็นสำคัญ นะครับแล้วสำหรับปีนี้เนี่ยก็ยังน้อยกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับ ครับในช่วงนี้ในปีที่แล้วก็นับนับหมื่นตัว ปีนี้ก็ใกล้เคียงนะครับ
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะ มีการติดชิปและศึกษาเส้นทางการบิน ทำให้ทราบว่านกนางนวลได้บินจากแหล่งกำเนิดมาไกลถึงบางปู คิดเป็นระยะทางถึง สามพัน ไมล์เลยทีเดียวค่ะ
มาจากทิเบตหรือว่ามองโกเลียและจีนตอนใต้เนี่ยก็มาแถบประเทศทางอินเดียทางพม่านะครับแล้วก็จะย้อนมาที่ไทย นะส่วนทางกลับก็จะบินไปทางกัมพูชา นะแล้วก็ก็ กลับไปย้อนทางทางเดิมครับ
แม้ว่านกนางนวลจะนับเป็นพระเอกของสถานตากอากาศบางปู แต่ที่นี่ก็ยังมีนกชนิดอื่นๆที่หาดูได้ยากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สายพันธุ์ ซึ่งทางสถานตากอากาศบางปู ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่เตรียมอาหารนกนางนวลไว้ให้บริการ อย่างเช่นกากหมูเป็นต้นค่ะ เพื่อนักท่องเที่ยวจะได้ชมเจ้านกนางนวลได้อย่างใกล้ชิดค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงบัวแก้วบอกกล่าวในวันนี้เรามีข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศมาฝากกันเช่นเคยค่ะโดยสถานกงสุลใหญ่ณนครแวนคูเวอร์ได้ร่วมกับกงสุลใหญ่ประเทศสมาชิก ASEAN จัดนิทรรศการเผยแพร่การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศสมาชิก ASEAN กับทั่วโลกและเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสถานกงสุลไปในตัวค่ะเราไปติดตามภาพบรรยากาศกันค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา สถานกงสุลใหญ่ณนครแวนคูเวอร์ ได้เข้าร่วมงาน Of Rice and Roots ที่มหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย หรือ ยู บี ซี โดยงานดังกล่าวมีนักศึกษาและคณาจารย์ของ ยู บี ซี บุคคลทั่วไป และผู้แทนของสถานกงสุลใหญ่ของประเทศสมาชิก ASEAN ณนครแวนคูเวอร์ เข้าร่วมงานถึง สี่ร้อย คน นางสุทธิลักษณ์สง่ามั่งคั่ง กงสุลใหญ่ณนครแวนคูเวอร์ พร้อมกับกงสุลใหญ่ของประเทศสมาชิก ASEAN ประจำนครแวนคูเวอร์ ผู้แทนชมรมนักศึกษาของประเทศสมาชิก ASEAN และผู้แทนคณาจารย์ของ ยู บี ซี ได้ร่วมกันเปิดงานโดยการโปรยเมล็ดข้าวสารพันธุ์ต่างๆ ที่ปลูกในภูมิภาค ASEAN และมีจำหน่ายในตลาดแคนาดา ลงไปในโถใบเดียวกัน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์ระหว่าง ASEAN กับแคนาดา สถานกงสุลใหญ่ได้จัดซุ้มนิทรรศการเผยแพร่การท่องเที่ยวและวัฒนธรรม อาทิเครื่องดนตรีไทย ผานพุ่ม เครื่องมุก ผ้าไทย ดอกกล้วยไม้ แสดงวิดีทัศน์สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย รวมทั้งแจกเอกสารการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์กิจกรรมประจำปีของสถานกงสุลใหญ่ นอกจากนี้ยังจัดให้มีกิจกรรมตอบคำถามเกี่ยวกับประเทศไทย การชิมขนมไทย แจกของที่ระลึก และตัวอย่างสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทย อาทิน้ำมะพร้าวอ่อน ข้าวหอมมะลิ และกาแฟดอยช้าง สร้างความสนุกสนานและประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกคนค่ะ
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถามว่าเทศกาลตรุษญวนจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ ตอบข้อหนึ่งนะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ข้อสอง วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ทราบคำตอบแล้วนะคะ สามารถโทรมาตอบคำถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ สำหรับผู้โชคดี สาม สายแรกที่ตอบถูกนะคะ จะได้รับรางวัลจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ในรายการสัปดาห์หน้านะคะ หรือว่าตรวจสอบได้ในเพจ Facebook ของเราที่ชื่อว่า ASEAN Vision ค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการ ASEAN Vision ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำติชมรายการ หรือร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆของพวกเราชาว ASEAN ก็ส่งกันเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และอย่าลืมนะคะอีกหนึ่งช่องทางในการรับชม ASEAN Vision ให้ล็อกอินเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วพิมพ์คำว่า ASEAN Vision ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ